ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะพา Shadow Milk เนี่ยไปตะลุย arena กันนะครับ โดยที่ Shadow Milk เนี่ยเดี๋ยวบางคนสงสัยเรื่องของการใส่ท็อปปิ้งก่อนเราก็ใส่บิสกิตเนาะก็การใส่ท็อปปิ้งเนี่ยตอนนี้เท่าที่เจอเนี่ยก็จะมีโจมตีล้วนเลยนะครับ แล้วก็เป็น cool time ล้วนเนี่ยก็เริ่มทยอยมีมาบ้างแล้ว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถทำ skill เริ่มต้นได้1วิก็คือเร็วมากนะครับ ใช้ cool time ประมาณ 24%กว่าๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้ทำยากนะครับ มันใส่ท็อปปิ้ง cool time แล้วมีออฟลอง cool time ประมาณหนึ่ง ซึ่งในการเล่น arena เนี่ย ตอนนี้ก็เท่าที่ดูเนี่ย ก็จะเป็นเพิกเฉยลดเสียหายเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าลงนั่นลงนี่อะไรเงี้ย คุณจะใช้เป็นพวกบิสกิตที่มีออฟเป็น cool time หรือพวกพลังโจมตีก็ได้นะครับผม แต่ใน arena อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ แต่อนาคตเนี่ยมันอาจจะแบบมีสายเล่น cool time แบบ 50 วิแบบเน้นรัวๆก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ท็อปปิ้งเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบจริงๆ แบบ cool time เนี่ยวันแรกไม่ได้นิยมมากนัก แต่วันที่2เนี่ยก็จะเริ่มมีมาบ้างแล้ว แต่เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นแบบว่าโจมตีก่อนละกันนะครับ เพราะว่าชอบเล่นแบบมันๆ cool time ผมยังไม่ได้ไปลองเซตละเอียดเลยแต่เล่นแบบโจมตีสนุกๆ ใช้เป็นสมบัติใหม่ด้วยไหนๆสมบัติใหม่ก็ test ใช้ดูซะหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วทีมที่ใช้เป็นสมบัติเดิมปกติก็มีเหมือนกัน แล้วแต่เลือกใช้ละกันนะครับ ตอนนี้สมบัติใหม่ถ้าได้ผมเห็นเนี่ยก็จะใช้เป็นชิ้นนี้นะ คือมันมา 2 ชิ้นใช่ไหมครับ ณ ตอนนี้เนี่ยจะเจอเป็นอัญมณีแห่งปราชญ์ซะมากกว่า มาดูค่า status ที่ใส่กัน ตัว Burning Spike ผมก็จะใส่เป็นเพิกเฉยลดเสียหายธรรมดาเลยไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ Shadow Milk เนี่ยผมจะใช้เป็นบิสกิตเพิกเฉยลดเสียหาย แล้วก็ออฟลอมเป็นลดเสียหาย cool time แล้วก็โจมตี มันจะมีท็อปปิ้งพิเศษเหมือนกันนะที่มาในอัปเดตรอบนี้นะครับ ซึ่งท็อปปิ้งพิเศษเนี่ยมันจะใส่แค่ตัว Candy Apple กับตัว Shadow Milk ฉะนั้นใครจะกดเจ้าตัวนี้ก็คิดดีๆนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Candy Apple ก็ดูจะได้ใช้ตีบอสแล้ว ตอนนี้เท่าที่เห็นใน meta เนี่ยจะเหมือนใช้เป็นท็อปปิ้งคลีกัน ซึ่งเจ้าตัว Shadow Milk เนี่ยตอนนี้ผมเล่นเป็นโจมตีใช่ไหมครับ มันก็คนละทางกันแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะยังไม่ได้เลือกท็อปปิ้งพิเศษ ขอดู meta ตีบอสมังกรของ Candy Apple ก่อนว่าโอเค มันสามารถใส่ร่วมกับ Shadow Milk ได้ไหม คือถ้ามันแยกกันอ่ะ <laughs> ไอเราก็เน้นตีบอสเป็นหลักซะด้วย ก็เลยใช้ท็อปปิ้งธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ถัดไปโกชีสโกชีสเนี่ยถ้ามีบิสกิตแบบเพิกเฉยเยอะๆ ผมว่าอาจจะแจ่มเสียหายถ้าดิน1เพิกเฉย3อะไรเงี้ย เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่แต่ผมไม่มีแบบนั้นนะครับ เราก็ใส่เท่าที่มีไปเนาะ แล้วก็นักธนูอันนี้ไม่มีอะไรมากใส่เหมือนเดิมเพิกเฉยลดเสียหาย แล้วก็ Snapdragon เนี่ยก็จะเน้นเป็น cool time ประมาณ 35% ผมจะเน้นค่าโจมตีกับพวกอัตรา critical ให้มัน heal แรงๆหน่อยนะครับ จริงๆ แม้แต่ในทีมเดียวกันเนี่ยสมบัติก็ใส่ได้หลายแบบนะ บางคนก็ใส่เป็นคนนกนาฬิกาทรายบ้างอะไรเงี้ยหรือบางทีผมก็เจอไอตัวสมบัติไอตัวนี้เหมือนกัน ฉะนั้นก็ปรับใช้แล้วกัน แต่ผมเล่นทีมนี้แล้วมันดี เปิดมาก็เจอเป็นทีมเดียวกันนะครับผม มาเดี๋ยวเป็นความเร็ว 1.5 นะครับผม ตัว Shadow Milk เนี่ย มันโดนโกชิตลอดแหละนะครับ เพราะว่า ผมจำไม่ได้ว่าเงื่อนไขมันเล็งจากพลังโจมตีสูงสุดหรือพลังชีวิตสูงสุดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับแต่ก็คือโกชิเนี่ยไม่ว่าใส่อะไรมาก็แตกหมดนะครับผมทั้งฝั่งเราและฝั่งเขานะครับน้อยมากที่จะรอดแบบน้อยน้อยมากจริงๆนะครับผมแบบ20ตารอดตาหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ ไปเคลียร์ไปนะครับ Shadow Milk นี่ครับ Shadow Milk เนี่ย skill เนี่ยมันจะมีเรื่องของอมตะด้วยก็คือสมมติถ้ามันเริ่มหมดทีนึงเนี่ยมันก็จะมีสถานะอมตะของมันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็กลับมาใหม่นะครับผม สอยไปครับผมเดี๋ยวดูเนี่ยดู Shadow เขาเมื่อเขาติดอมตะไปยังวะนะครับผมนะดูสินี่ครับอมตะดูดิเนี่ยเหมือนเราของเราติดอมตะไปแล้วมันก็จะเป็นร่างตุ๊กตานะครับผมเนี่ยเขาเพิ่งติดอมตะนะครับผมนี่เป็นร่างตุ๊กตาแล้วกลับมาแล้วเราก็ snap มาแต่เรามี burning อยู่นะครับผมแล้วก็ skill เขาเล่งโดนนักธนูเราเมื่อกี้เราเลยรอดตัวไป ตัว Shadow Milk ก็จะประมาณนี้คือมันมีทั้ง damage CC แล้วก็มันมีอมตะด้วยตัวมันเองด้วยนะครับลูกเล่นค่อนข้างแบบเยอะมากๆ อย่างนี้ก็จะเป็นใช้สมบัติตัวพวงมาลัยแล้วก็ตัวขวดทรายนะครับผมธรรมดาเดิมๆเลยเหมือนเดิมครับเราก็ โกชิก็จะโดนเล็งก่อนนะครับนักธนูแล้วก็แมงสาบนะครับแล้วก็โกชิก็จะติดโลงแล้วก็สอยพร้อมกันนะครับจังหวะเดียวกันเป๊ะนะครับโกชิมาโดนอย่างนี้ทุกคนนะถ้าที่ผมโดนมานะ แล้วก็โกชิก็จะโดนล็อกอีกรอบนะครับผมปั๊บตายนะครับแล้วก็นักธนูยิงสอยมันสอยมันสอยมันตอนนี้นักธนูเล็ง Shadow Milk เขานะครับแต่ Shadow Milk เขาอึดอยู่นะครับผมยิงไม่โอเคโอ้เหมือนไปโดนแคปไซจินไม่ใช่แคป Burning Spike เหมือนติดอมตะนะครับผมแต่ไปเราขอเคลียร์ Burning โอเค Burning Spike ไปโอเคติดอมตะนะครับผมตอนนี้มันเป็นร่างตุ๊กตาแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมานะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาแล้วเขากลับมาแล้วนะครับผมเราก็ Burning Spike แล้วโดนเล็งอยู่ไปแล้วก็ Shadow Milk ไปก่อนนะครับผมเรียบร้อยเจอ6ดาวแต่ละคนผมเสียวมากเลยมันตึงมากอันนี้เนี่ยสังเกตดูสมบัติก็จะเป็นขวดทรายกับตัวอัญมณีเม็ดป่านนะครับผม let's go เริ่มจาก Shadow Milk ก่อนแล้วก็นักธนูไปแล้วก็ Snap Dragon นะครับผมแล้วก็ Burning Spike ไปโกชีตยิงนะครับจังหวะเดียวกันอยู่แล้วนะครับมันตายอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ปั๊บปั๊บแล้วก็ไป Shadow Milk มานะครับโอ้โหเขาสอยเรายับมากเลยนะครับเขาใช้เป็น Dark นะคนละทีมกันลืมนะครับผม let's go ปั๊บปั๊บปั๊บเขามีราชาไงเพราะว่ามันก็จะบางคนก็ใช้เป็น Dark เหมือนกัน โอ้ยราชาเขายิงมาแล้วก็ไป Shadow Milk นะครับผมเราเคลียร์ไปเหมือนเราจะติดเหมือนจะติดอมตะติดอมตะไว้อย่างว่าเมื่อกี้น่าจะติดไปแล้วนะครับผมเละโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นทีมเดียวกันนะแต่คนนี้เขาใช้เป็นสมบัติขนนกนะครับขนนกก็มีใช้เหมือนกัน let's go เริ่มจาก Shadow Milk เนี่ย skill มันจะออก2วิอยู่แล้วนะครับผมมันสามารถ ถ้าสมมติคุณใส่ตัวอื่นถ้าคุณอยากให้ตัวอื่นออกก่อนคุณก็ต้องใส่ให้มัน1วิก็น่าจะมีแค่ถ้าในทีม meta ปัจจุบันน่าจะมีแค่นักธนูที่ทำได้สำหรับ1วินะครับผมถ้าคุณอยากให้มันออกก่อนตัวนี้นะไปแล้วก็ Burning Spike ไปนะครับผม Snap Dragon เคลียร์สร้างโลขึ้นมาครับแล้วก็ Shadow Milk เตรียมออก skill โอ้โหออกจังหวะเดียวกันเป๊ะน่าจะเป็นโจมตีเหมือนกันนะครับผมแล้วโกชิเขายิงมาถือครองทุกสิ่งยิงมา Shadow Milk เราอึดถึกทนนะครับ Shadow Milk ยังไม่เข้ามาตากโคตรอึดมาแล้วก็ Shadow Milk เข้าสู่ skill ของเรานะครับผมเคลียร์เขาได้ไหม เหมือนจะ ติดอมตะพร้อมกันเลยโอ้โหเราเปิดก่อนนะครับผมโอ้ยเขาจะสวนมาเดี๋ยวผมว่าจะรอดไหมเนี่ยรอดปะวะเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับเราก็ Shadow Milk เราเปิดก่อนอุ้ยเหมือนจะพร้อมกันปะวะเหมือนพร้อมกันปะวะเขาจะตายเลยเราจะตายเขาตายโอ้ยโคตรจังหวะแรกกันมาเดี๋ยวแวะไปเล่นอีกทีมกันนิดนึงนะครับก็จะเป็นทีมป่า Dark นะครับสมบัติเดี๋ยวเราใส่เป็นตัวขวดทรายส่วนป่า Dark เนี่ยผมจะเล่นเป็น Cool Time นะครับแล้วก็ใส่เป็นบิสกิตธาตุมืดแล้วก็เพิกเฉยลดเสียหายนะครับจะเพิกเฉยลดเสียหาย4แถวก็ได้แต่ผมมีทำไว้ชิ้นหนึ่งเป็นธาตุมืด20กับเพิกเฉยแล้วมันก็เล่นได้ดีแต่ไม่ค่อยเจอเยติเลยว่ะเซิร์ฟ Dark อะเจอสแนปนะครับผมไป Snap ไปครับแล้วก็ป่า Dark ไปแล้วก็ Burning Spike ไปโกชิโดนเลยอุ้ยโกชิเราไม่ตายว่ะรอบนี้เหลืออยู่ตึงหนึ่งอ้าวกลายเป็นชาโดกูโดแทน <laughs> ชาโดสวนชาโดเหมือนเมื่อกี้จะติดโอเคกลับล่างมาแล้วนะครับผมยิงไปเคลียร์หมดดงไหมไม่หมดนะครับผมแล้วโกชิเราโดนล็อกโกชิตายรอบนี้ตายสนิทนะครับผมแต่เขาเหลือโกเขาตัวหน้าหมดแล้วนะแล้วก็โอ้โหชาโดมีเขาเพิ่งติดร่างตุ๊กตานะครับผมแล้วเขาจะสวนมาเรายืนBurning Spike โดนสบาย Burning Spike มีอมตะอยู่นะครับผมอมตะเราเพิ่งได้ใช้ไปล็อกไปนี่ แต่ผมอยากเจอคนเล่นแคปไซซิน <laughs> เคยเจอมาอยู่นะมันดีกิวเดียวกันได้แหละสมบัติในนาฬิกามันล็อกอยู่สมบัติเหมือนกันนะครับผม let's go ไปครับ Shadow Milk ออกก่อนแล้วก็โกชิโดนเหมือนกันนะครับผมเปิดลงจังหวะเดียวกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับผมเหมือนเขาจะเปิดก่อนเราหน่อยนิดนึงว่าวะไม่เป็นไรนะครับ snap ไปแล้วก็ Shadow Milk เปิด skill ไปนะครับผมนี่ครับโกชิตเราตุยโกชิตเขาก็ตุยแล้วเหมือนเขาหายไปโอ้ยเหมือน แคปไซซิเข้าไปไม่ใช่ไป Burning ผมชอบเรียกสลับกันตลอดเลยว่ะShadow Milk นะครับไปแล้วก็ลูกพี่ Dark ตอนนี้ลูกพี่ Dark เราโดนเล็งปลาลูกพี่ Dark แตกแล้วแล้วก็ Shadow Milk เราติดสถานะอมตะแล้วเขาก็ติดนะครับผมแต่ตอนนี้เขาเหลือตัวมากกว่าเรานะเขายังเหลือลูกพี่ Dark อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ Burning Spike เราแตกแล้วนะครับผมตอนนี้เราเคลียร์เขาเรื่องเหลือ Burning Spike อยู่แต่เขาล็อกมาครับถ้าเรายืนได้เราน่าจะได้จังหวะสวนอยู่นะครับยืนได้อยู่แล้วก็สวนโอ้แต่มันต้องเข้า Burning Spike ก่อนเดี๋ยวดินะครับผมแล้วก็ช็อตนี้โดนมาแตกไหมกูแตกผมไม่รอดเว้ยโอ้แลกกันมันเลยนะอันนี้นี่เขาใช้เป็นสมบัติใหม่2ชิ้นนะครับก็คือมันมีมา2ชิ้นใช่ไหม แต่ไม่ค่อยเจอคนใช้2ชิ้นนี้พร้อมกันนะส่วนใหญ่ก็แบบว่าใช้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งกับอีกชิ้นเก่าแต่นี้ก็เป็นไป Shadow Milk เราก่อนนะครับผมแล้วก็ Snap Dragon ไปครับโดนเล็งมานะครับผมแล้วก็โกชิตติดอมตะเหมือนกันนะครับผมไปแล้วก็ Snap ไปแล้วก็ลูกพี่ Dark นะครับผมแล้วก็ Shadow นะครับผมไปเคลียร์นักธนูเขายิงมาโอ้ยโอ้ยโกชิผมโดนเล็งอยู่นะครับแล้วก็เหมือนเขาจะเหลือ3ตัวเท่ากันนะครับ Dark เราฟันไปปั๊บปั๊บโอ้ย Shadow เขาเกือบอมตะโอ้โหนิดเดียวเกือบใช้สถานะแล้ว Burning เราเข้าอมตะแล้วครับแล้วก็ Burning เราฟันไปโอเคเขาเหลือตัวเดียวแต่ผมว่าเรา3รุม1น่าจะไหวอยู่มั้งแล้วก็ Shadow เราได้ส่งเขาด้วย Shadow ติดโอเค นี่ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาหลังๆมันก็จะยืนคู่กันระหว่าง Shadow กับ Burning นะครับ เพราะ Burning มันมีอมตะไง มันยืนระยะได้นาน Shadow ก็มีไง มันก็เลยยืนด้วยกัน 2 ตัว เปิดมานะครับเราก็จะเป็น Shadow ก่อนเหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมเนาะผมไม่ค่อยเจอคนเล่นที่ให้ตัวอื่นออก 1 วิหรือ Shadow ออก 1 วินะครับส่วนใหญ่ก็จังหวะเดียวกันนี่แหละ แล้วก็ลูกพี่ Dark นะครับผมไว้แล้วก็ Snap นะครับผมเนี่ยเขาใช้เป็นเนี่ยขนนกจริงๆนะผมคั่นนิดนึงนะครับเนี่ยผมลืมเปิดดู damage จบเกมเลยว่ะอาจจะตอนนี้จบเปิดให้ดูลืมไป แต่คนนี้เขาใช้เป็นเอฟเฟกต์ผู้นำของ Dark นะครับผมไปแล้วก็ Dark เราได้ฟันไปแล้วก็ Snap เปิดขึ้นมานะครับผมตอนนี้เขาเหลือ3โอเคโกชิเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็โอ้โห แมงสาบเราติดนะครับผมอ๋อลืมไปผมไม่ชินเรียก Burning ไปเพราะปกติเรียกแมงสาบก็ว่านะครับเขาเหลือตัวเดียวแล้วเขาติดอมตะไปสวยนะครับแต่เขาที่สวนเรามาเนี่ยแมงสาบเราน่าจะตุยนะครับแมงสาบไม่รอดแต่ Shadow เราเปิดสวนแล้วก็ปา Dark ฟันซ้ำสวยงามมาก แล้วก็เสริมอีกนิดนึงก็คือ Shadow Milk ไม่มีธาตุนะครับผมก็งงเลยว่าทำบิสกิตธาตุพิษมาแต่ Shadow Milk ไม่ใช่ธาตุพิษเจอลูกพี่ตัวตึงนะครับ ลูกพี่เด็กนะครับมาไม่รู้จะเอารอดมาได้ <laughs> แล้วจาก Shadow Milk ก่อนแล้วก็ Snap Dragon นะครับผมติดมาแล้วก็ Dark แล้วก็แมงสาบนะครับผมแล้วก็โกชิตยิงสูงขึ้นมานะครับปุ๊บ damage แทบจะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผมลูกพี่ Dark แล้วก็ Shadow Milk นะครับสวนไปแล้วก็ไปโกชิตโตชิเราตุยแต่โกชิก็ยังอยู่นะครับก็ยิงขึ้นแห่งเทพมาเมื่อกี้เราไปเล็งตัวไหนวะนักธนูเขาหรือเปล่าวะแต่นักธนูเขายังยืนอยู่นะครับผมแต่แมงสาบเขาน่าจะเตรียมมาตาไปแล้วหรือเปล่าวะเรื่องมันน้อยไป เคลียร์ไหมนะครับผมแมงสาบเรายืนอยู่ได้แต่ยืนอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับผมโอ้ยเขายืนอยู่ตัวแบบฟูมากเลยว่ะเราโอ้โหแตกนะครับผมไม่ล่ะแต่ยังไงเนี่ยมันเพิ่งช่วง re-season อะเราชิวๆกันไปก่อนก็ได้ในตอนนี้แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ชิวยังไงก็ตามนะครับแต่ Shadow Milk เป็นตัวที่เก่งนะครับผมใช้คำว่าเก่งแบบเก่งมากนะครับเพราะว่าถ้าคุณเล่นทีมเดิมที่ไม่มี Shadow Milk มาสู้กับ Shadow Milk เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก Shadow Milk เนี่ยถ้ามีตัวมันก่อนเนี่ยโอเคมันเป็นตัว damage ก็จริงแต่มีตัวมันเองเนี่ยยังไงก็แค่มีตัวศูนย์ดาวไหนก็เก่งมากๆแล้วก็อยากให้หามากันนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ย arena มันเลย26วันใช่ไหมครับตู้ก็น่าจะหมดใกล้ๆกันฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาอยู่ประมาณ3สัปดาห์นิดๆในการหา Shadow Milk ให้ได้ก่อนที่จะตัดผล arena นะคืออย่างน้อยขอให้มันได้ทันผมคิดว่าสัก 2-3 วันอะก่อน re-season อะมันยังพอไต่ทันไงถ้าคุณจะเอาสัก Grandmaster 3อะไรเงี้ยหรือ Grandmaster 2อะไรเงี้ยแต่ถ้า Grandmaster 1เนี่ย 2-3 วันอาจจะยากไปหน่อยนะสำหรับก่อน re-season นะครับมาแถมคือผมรีหน้ากระดานอ่ะไม่เจอคนนี้สักทีอ่ะกิวเดียวกันที่เขาใช้เป็นแคปไซซีนะมาเดี๋ยวเอาทีมนักธนูไปตีนี่แหละนะผมจับทีมนักธนูมือกว่าเอามานี่แต่ฉายา Grandmaster 1ไอ้ที่มันแจกมาแล้วสวยมากเลยนะสีมันแวบๆแวบๆนะครับผมมา Shadow ก่อนแล้วก็นักธนูตามมาครับแล้วก็ Snap นะครับผมมาแล้วก็แมงสาบนะครับผมมาเขามีแมงสาบ V1 เรามีแมงสาบ V2 เขามีแมงสาบ 2V เลยนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับแล้วก็ Shadow Milk ไป นะครับเคลียร์โอ้โหเขาฟันมานะครับผมแล้วก็แมงสาบเราเปิดนักธนูเรายืนสวนนะครับโอ้ยนักธนูยังไม่ได้ออก skill เลยว่ะนักธนู เราก็ snap มานะครับยิงสอยมันสอยมันยิงตุ๊บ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 นักธนูโดนล็อกแตกนะครับผม มันเป็นโอ้โหแล้วโกชิก็โดนต่อนะครับยืนอยู่ได้อยู่สูสีครับตอนนี้แล้วก็ snap dragon ไปไม่ใช่ snap <laughs> แมงสาบแมงสาบตีกันนะครับผมแมงสาบ V1 เขาก็ไปแล้วนะเราเหลือแมงสาบ V2 ก็เหลือแมงสาบ V2 แล้วก็ชัดไม่รู้ว่าเปิดไปแล้วก็เหมือน Burning Spike เขาเพิ่งติดอมตะนะเราก็เพิ่งติดแล้วก็ติดตุ๊กตาติดร่าง <laughs> ร่างอมตะเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ Shadow Milk โอเค Shadow Milk เราเปิดก่อนเขานิดหน่อยนะเราเกิดขึ้นมาก่อนแสดงว่าเราตุยก่อนเขานะครับเราก็ตอนนี้แมงสาบโดนแมงสาบเรายืนอยู่ได้โอเคมีตัวพวงมาลัยช่วยอยู่ตอนนี้แมงสาบเขาเอ้ยแมงสาบก็ยังอยู่อ่ะแล้วก็ Shadow Milk เราสวนนะครับผมไปแลกกันสวนจังหวะเดียวกันเลยแต่เหมือนเราจะออกก่อนนะถ้าเราได้สวนก่อนจังหวะดีๆน่าจะมีลุ้นโอเคเรายืนอยู่2ตัวได้อยู่นะขอแค่เคลียร์โอ้ยเขาเล็ง Burning Spike เราแล้วก็ Shadow Milk เราสวนยิงไปนะครับผมขอเคลียร์ให้มันได้แต่แมงสาบเรายืนอึดถึกทน เอาเรื่องวะ เดี๋ยวดู damage ท้ายเกมแต่มัน damage มันนานเยอะอยู่แล้วล่ะเพราะว่าไอ้แมงสาบกับ Shadow Milk มันยืนอยู่นานไง damage มันจะพุ่งกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับ โอเคประมาณนี้แหละคลิปนี้ของจริงแหละ <laughs> สวัสดีครับ